สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด เมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2564 นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการทุบโต๊ะข่าวทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ว่าตนบอกตั้งแต่วันแรกแล้วว่าตนจะต้องเดินทางไปดูพื้นที่ที่เกิดเหตุและพูดคุยกับพยานที่เกี่ยวข้องเสียก่อนและจะตัดสินว่าจะช่วยในคดีนี้หรือไม่ และวันนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไร วันพรุ่งนี้คงจะขึ้นเขาภูเหล็กไฟ ส่วนลุงพลก็ไม่ได้มีอาการวิตกกังวลอะไร ซึ่งได้คุยกันเรื่องเด็กที่ลุงพลยืนยันว่าไม่มีทางที่จะขึ้นเขาเองได้เช่นเดียวกับยูทูบเบอร์ก็บอกเช่นนั้น ซึ่งตนเป็นทนายความก็จะขอเดินทางไปดูด้วยตาของตัวเอง ทั้งนี้ก่อนจะรับเป็นทนายความในคดีน้องชมพู่ตนขอ3อย่าง 1. ดูที่เกิดเหตุ 2. คุยกับลุงพล และ 3. คุยกับพยาน ซึ่งพยานที่ตนหมายถึงนั้น จะเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับคดีหากพยานไม่ยอมพูดคุยด้วย ตนก็คงจะไปบังคับไม่ได้เพราะเป็นสิทธิ์ของเขา นอกจากนี้ตนก็หวังว่าอยากจะคุยกับแม่น้องชมพู่แต่ก็เข้าใจว่าเขาคงไม่อยากคุยกับตน แต่เบื้องต้นก็จะให้ทีมงานประสานไปยังแม่น้องชมพู่ นอกจากนี้ตนก็เคยอัดเสียงพยานในคดีครูปรีชาแต่ตนก็ไม่ได้นำมาใช้ในสำนวนซึ่งหากจะให้ตนไปหลอกว่าตนเป็นนักข่าวอัดเสียงพยานเพื่อให้ได้มาซึ่งข้อมูลตนคิดว่าเขาเห็นหน้าตนก็รู้แล้วว่าผมเป็นใครผมเป็นทนายตนไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้น และหากคลิปเสียงเกิดการใส่ร้ายกันตนก็จะไม่นำมาเกี่ยวข้องกับคดีดังกล่าว อย่างไรก็ตามเรื่องค่าตอบแทนที่เป็นอีกประเด็นที่สังคมสงสัยทนายตั้มบอกว่าทนายความในคดีเก่าผมได้แค่ 5,000 บาทส่วนคดีใหม่ตนยังไม่ได้คุยเรื่องค่าตอบแทนกับลุงพล เรื่องนี้ถามลุงพลได้ส่วนประเด็นที่มีการพูดถึงกันว่าตนเรียกรับค่าตอบแทนเป็นล้านบาท มันก็แล้วแต่คดีแต่ของลุงพลไม่ถึงขนาดนั้น เรื่องจอมขมังเวทตนไม่ได้สนใจแม้แต่น้อย ขณะที่หมอปลามือปราบสัมภเวสีให้สัมภาษณ์ผ่านรายการทุบโต๊ะข่าวทางอมรินทร์ทีวี SD ช่อง 34 ว่า ตนกับทนายตั้มพูดคุยกันเรื่องการถ่ายคลิปวิดีโอลง YouTube เท่านั้น ไม่ได้คุยกันเรื่องคดีน้องชมพู่ โดยก่อนหน้านี้ตนเคยขึ้นเขาภูเหล็กไฟ2 ครั้ง แต่ตอนนี้คดีมีการเปลี่ยนแปลงไปมาก ตนไม่ขอก้าวร่วงแล้ว และปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ ตนมองว่าคดีมีพิรุธหลายจุด แม้กระทั่งหลักฐานจากคลิปเสียง บุคคลในหมู่บ้าน ที่ตนเคยส่งให้ตำรวจ ก็ไม่รู้ว่าตำรวจเปิดฟังหรือไม่ ตอนนี้ตนไม่ยุ่งเกี่ยวกับคดีแล้ว นอกจากนี้เรื่องจอมขมังเวทที่มีการพูดถึงกัน ตนมองว่ามีคนที่น่ากลัวมากกว่า เพราะบุคคลนั้นเคยบวชเรียนด้านไสยเวท ส่วนพระที่ถูกอ้างนั้นอาจเป็นเพียงคนที่หวังผลประโยชน์ในตัวลุงพล กรณีนายอัจฉริยะออกมาไลฟ์สดแฉพฤติกรรมของพระปรัชอนุชาหรือพระพล กุนซือของลุงพล เรื่องเป็นพระเอกหมอลำมีการหลอกขายพระ ทิ้งลูกทิ้งเมียก่อนหนีคดีความไปบวชเป็นพระ กระทั่งนายอัจฉริยะได้นำเรื่องร้องไปยังสำนักพุทธศาสนาและแจ้งตำรวจป่าไม้ให้มีการเอาผิดพระพล วัดด่านพระอินทร์กรณีเป็นผู้ริเริ่มให้ลุงพลสร้างพญานาค จนเป็นเหตุของการต้องรุกป่าสงวนแห่งชาติตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ทีมข่าวลงพื้นที่วัดด่านพระอินทร์พบว่าพญานาคที่วัดจะแตกต่างจากที่บ้านลุงพล เนื่องจากรูปปั้นพญานาคที่วัดนั้นแยกออกไปเป็นหลายรูปแบบ รูปปั้นบางอย่างก็มีหลายหัว บางอย่างก็ดูคล้ายงูมากกว่าพญานาค ส่วนสีสันก็แตกต่างกันออกไป แต่สิ่งเดียวที่มีความคล้ายกับพญานาคบ้านลุงพลคือ เกร็ดที่มีเรียงกันเป็นแนว และมีความโค้งที่ปลายเกล็ด ซึ่งคาดว่าสร้างด้วยช่างชุดเดียวกัน ทีมข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบสถาปัตยกรรมพญานาคภายในวัด ก็พบรูปปั้นพญานาคหลายองค์ ดังต่อไปนี้ 1. รูปปั้นพญาเพชร ภัทรนคราช มีลักษณะเด่นคือเกล็ดสีขาว ส่วนหัวมีความสูง 5 เมตร ส่วนลำตัวยาว 20 เมตร ตั้งอยู่ในบ่อน้ำ 2. รูปปั้นปู่ศรีสัตตะ ลักษณะเป็นพญานาคเจ็ดเศียร สีเขียวเหลือง ส่วนหัวสูง 5 เมตร ส่วนลำตัวยาวคดเคี้ยว 15 เมตร 3. รูปปั้นพญาจิตตนคราช ลักษณะเป็นพญานาคเก้าเศียร สีเขียวเหลือง ส่วนหัวสูง 8 เมตร ลำตัวยาวขด 5 เมตร ขณะเดียวกัน ภายในวัดยังมีสถาปัตย์พญานาคอื่นๆเช่น บันไดทางขึ้นเจดีย์ชัยแก้วมงคล ก็มีรูปปั้นพญานาค ถูกปั้นขนาบเป็นราวบันไดขึ้นเจดีย์เช่นกัน เป็นรูปปั้นพญานาคสีเขียว เหลือง แดง ผสมกัน สูงประมาณ 5 เมตร ยาวประมาณ 5 เมตร อย่างไรก็ตาม บริเวณวัดที่ยังมีรูปปั้นพญานาคอีกองค์ เป็นพญานาค คู่ และเลื้อยตัวพันกัน ซึ่งพญานาคยังสร้างไม่เสร็จ หัวสูง 3 เมตร ลำตัวคดเคี้ยวสลับกันยาว 10 เมตร ล่าสุดวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2564 ทีมข่าวอมรินทร์ทีวี ได้ติดต่อไปยังแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือ ให้ข้อมูลว่า พระประหลัดอนุชา หรือพระพล เป็นคนที่เคยมีครอบครัวมาก่อน ซึ่งก่อนบวชเป็นพระ ได้มีภรรยากว่า 5 คน และมีลูกด้วยกัน 1 คน คือภรรยาคนแรก ส่วนคนอื่นๆ แค่การคบหากันทั่วไป ทำมาหากิน กินอยู่ด้วยกัน แต่ก็มีเหตุทำให้ต้องเลิกลากันไป ตามประสาชีวิตครอบครัว ซึ่งเรียกว่าเป็นเรื่องในอดีต ส่วนตัวก็เชื่อว่า คนเรามีอดีตมาก่อนทั้งนั้น และส่วนภรรยา ส่วนใหญ่ก็รู้จักกัน ก็เป็นคนที่ทำงานอยู่ในจังหวัดภาคกลางทั้งหมด เพราะนับตั้งแต่เข้ามาทำงานในกรุงเทพ ก็ไม่ได้กลับบ้านเกิดในภาคอีสานอีกเลย และหลังเลิกลากันไป พระพลก็ยังทำงานต่อ กระทั่งมาบวชเป็นพระ ในช่วงอายุก่อน 30 ปี จนปัจจุบันบวชมาแล้ว 13-14 ปี อายุปัจจุบัน 40 กว่าปี และการมาบวชก็ไม่ได้หนีความผิดอะไร เพราะการจะบวชเป็นพระต้องตรวจสอบหลายอย่าง ส่วนที่ถูกขุดประวัติเก่าในอดีต แหล่งข่าวของพระพลยอมรับว่า เป็นเรื่องที่ใครก็สามารถกล่าวหากันได้ทั้งนั้น พระพลจึงไม่ขอตอบโต้ ไม่เช่นนั้นก็จะไม่จบไม่สิ้น ดังนั้นถ้าใครมีหลักฐานหรือร้องดำเนินคดีก็พร้อมว่าไปตามขั้นตอนของกฎหมายแต่ถ้ามีการกล่าวอ้างลอยๆกลุ่มลูกศิษย์ที่มีความรู้ทางกฎหมายรวมถึงตนก็กำลังติดตามข้อมูลข่าวสารอยู่ก็พร้อมดำเนินคดีกลับทั้งนี้ก่อนมาเป็นพระในปัจจุบันพระพลเคยบวชเณรช่วงอายุ13ขวบ เพราะด้วยชีวิตเจอปัญหาหลายอย่างรุมเร้าจึงอยากบวชแก้เคล็ด15วันแต่ด้วยความศรัทธาในพระพุทธศาสนาจึงได้บวชเณรต่อเนื่อง จนกระทั่ง ครบ3ปีลาสิกขาออกกลับมาใช้ชีวิตแบบวัยรุ่นทั่วไป รับจ้างทำทุกอย่างที่คนคนหนึ่งต้องหาเลี้ยงชีพ ขับรถเข็นผัก ทำอาชีพหมอรำ จนมีภรรยากว่า5คน แต่ตลอดช่วงวัยรุ่นไม่เคยโกงหรือหลอกลวงใคร หรือแม้แต่หลอกขายพระให้ใคร ยังทำอาชีพสุจริตทั่วไป ไม่เคยมีเรื่องในโรงพัก ไม่เคยมีใครแจ้งความดำเนินคดี ดังนั้น จึงเป็นไปไม่ได้ ที่จะมีคดีความแล้วจะหนีมาบวชส่วนเรื่องการดูดวงพระพลโตมากับครอบครัวหมอดูจึงมีวิชาในการดูดวงเป็นมาตั้งแต่เด็กๆแต่ก็ไม่ถึงกับเปิดสำนัก และการดูดวงก็ไม่เคยหลอกลวงใครและการที่ชอบเรื่องการดูดวงเรื่องการสื่อสารกับดวงธรรมจึงมารู้จักกับปู่ฤาษี ในช่วงเวลาต่อมา และได้ไปเรียนวิชาการกับพระฤาษีสำนักเดียวกัน จึงได้ติดต่อและเชิญมาประกอบพิธีต่างๆของวัด รวมถึงไปงานบ้านลุงพลในวันดังกล่าว แหล่งข่าวของพระพลบอกว่าอยากให้ย้อนไปฟังคลิปเสียงในช่องเด็กวัดดานซึ่งคลิปล่าสุดความยาว15นาที17วินาที เป็นการคุยเคลียร์ใจกันระหว่างพระพลกับโยมติ๊ก เกี่ยวกับความเข้าใจผิดเรื่องการขโมยคลิป ช่วงหนึ่งในคลิปเสียงระบุการสนทนาว่า ตอนทำเพลงยอมรับว่ามีการช่วยกันทำช่วยกันแก้อาจารย์ช่วยดูและแก้เนื้อหาให้และทางโยมติ๊กก็ช่วยกันแก้ เมโลดี้จากนั้นตกลงกันว่าจะใช้ชื่อเครดิตเพลงถวายให้แก่ปู่พญานาคชื่อพอเพชรภัทราซึ่งเป็นนามปากกาไม่ได้ระบุชื่อใคร แต่ด้วยผ่านพ้นไปกว่า 3 ปี มีทีมงานหลายฝ่ายไม่แน่ใจว่านำไปลงใน YouTube ใหม่ มีการใส่เนื้อหาใหม่ทำให้เกิดการดัดแปลงและลงข้อมูลไปแบบนั้นจนเกิดความเข้าใจผิดอย่างไรก็ตามหลังมีการนำเสนอข่าวแล้วเกิดความเข้าใจผิดพระพลได้เคลียร์ใจกับโยมติ๊กแล้วซึ่งเกิดจากการดัดแปลงและการนำข้อมูลไปลงใหม่มีการระบุข้อมูลใหม่เกิดจากความผิดพลาดของทีมงานที่มีหลายคนหลายฝ่าย ความจริงแล้วตอนทำเพลงทั้งสองเพลงเป็นเธอได้ไหม และบอแมนบอฮัก พระพลแก้ไขกว่า 30% และมีโยมติ๊กเข้ามาดูทำนองและ เมโลดี้ แต่จะไม่ระบุชื่อใครขอเป็นการถวายชื่อให้ปู่พญานาคหลังมีการจุดธูปกล่าวคือพอเพชรภัทระ ไม่ใช้ นันด่านพระอินทร์ หรืออนุชา นารถสีทาแต่มีการนำมาเปลี่ยนแปลงแก้ไข โดยทีมงานในช่วงระยะหลังเท่านั้น ตอนนี้ได้คุยและเข้าใจกันแล้ว